คุมประพฤติจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย นำผู้ถูกคุมประพฤติบำเพ็ญประโยชน์ เมื่อวันที่ 26 กรกฎาคม 2568 ที่โรงเรียนเกาะสมุย จังหวัดสุราษฎร์ธานี นางพีนาทิพย์เทพบุตร ผู้อำนวยการสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย นายวิสารบรมธนรัตน์ ประธานศูนย์ควบคุมประพฤติภาคประชาชน ตำบลอ่างทอง ได้เปิดโครงการพัฒนาการทำงานบริการสังคม เพื่อการแก้ไขปัญหาฟื้นฟูผู้กระทำความผิด เนื่องในโอกาสวันเฉลิมพระชนมพรรษา พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว โดยมีผู้ถูกคุมประพฤติเข้าร่วมโครงการ ทั้งนี้ด้วยสำนักงานคุมประพฤติจังหวัดสุราษฎร์ธานี สาขาเกาะสมุย จัดโครงการพัฒนาการทำงานบริการสังคม เพื่อการแก้ไขฟื้นฟูผู้กระทำผิด มีวัตถุประสงค์เพื่อให้ผู้เข้าร่วมโครงการ ได้แสดงออกถึงความจงรักภักดี และส่งเสริมความสามัคคี ที่สำคัญโครงการนี้ยังเป็นส่วนหนึ่งในการแก้ไขฟื้นฟูพฤติกรรม รวมถึงจิตใจของผู้ถูกคุมประพฤติ ให้สามารถปรับปรุงตนเองให้เป็นคนดีของสังคม ไม่ให้หวนไปกระทำความผิดซ้ำ รวมไปถึงให้อาสาสมัครคุมประพฤติ เครือข่ายคุมประพฤติ รวมถึงภาคีเครือข่ายภาครัฐและภาคเอกชน ได้มีส่วนร่วมในการบำเพ็ญประโยชน์ให้แก่สังคมอีกด้วย สนับสนุนข่าวโดย โรงพยาบาลวัฒนแพทย์สมุย ร้านอาหารมิสสมุย บริษัทเรือเร็วลมพญาจำกัด ร้านอาหารฮักสมุย โฮมมาร์ทฟ้าทวีพร และฟ้าทวีพรเดคคอร์ ร้านอาหารบีชเมาน์เทนคลับขนอม ร้านอาหารหนานหยวน